ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดเราสองคนเนาะใช่ไหมวันนี้เราไปที่วัดตะโกมาแล้วนะคะ ไปไหว้หลวงพ่อรวยมา แล้วเราก็ กำลังจะกลับกรุงเทพก็เลยว่าวันนี้หยุด1วันไม่ได้ทำงาน ก็เลยจะไปเดินห้างดองดองกิ สาขา2ที่มีอาหารญี่ปุ่นเยอะมาก ขนมแล้วก็ที่สำคัญเลยปลาดิบ วันนี้เราจะไม่ได้ไปกินปลาดิบอย่างเดียววันนี้เราจะไปตามหาอูนิด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการกินอูนิครั้งแรกเลยของเราสองคน ว่าจะเจอไหมที่นี่ราคาไม่แพงด้วยนะ ถูกด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันจะไปล่าอูนิและการกินอูนิครั้งแรกของพี่โหด แล้วก็น้องปัตตี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะกินกันได้ไหม แต่เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามดูกันเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ ดองกิเลยค่ะ บ๊ายบาย นี่ถึง ห้างเดอะมาร์เก็ตแล้วนะคะ กำลังจะลงไปชั้นหนึ่งเห็นเขาบอกอยู่ชั้นหนึ่งนะดองดองกิ เดี๋ยวเราจะลงกันไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าแล้วนะคะ ดองดองกิ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ตามล่า อูนิกันเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ
หนึ่งที่ พิเศษเฉพาะวันแม่ที่ 12 สิงหาคมวันเดียวเท่านั้นค่ะ
นี่เราก็มาเจอเมนูนะคะ แซลมอน
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
99 บาท
พิเศษโปรโมชั่นสำหรับวันแม่ของแผนกเรสเลา
อันนี้ก็แซลมอนเหมือนกันโอ้โห
เมื่อลูกค้ารับประทานอาหารพร้อมกับคุณแม่ในร้านดองกิเรสเลารับฟรีชาเขียวร้อนหรือเย็นหนึ่งที่
อันนี้ จุกๆแน่นอนเลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ
พิเศษเฉพาะวันแม่ 12 สิงหาคมวันเดียวเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
อ้าว
อันนี้เราก็ได้
โอ้
วัตถุดิบมาแล้วนะคะ มีทั้งแซลมอน อูนิ แล้วก็อะไรนะ
แซลมอนอูนิแล้วก็
แล้วก็อะไรนะ
ชูโทโร่เหรอครับหรือโอโทโร่
ชูโทโร่เหรอหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ในนี้แหละ แต่ว่าเข้าไปในห้างอ่ะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่าย ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะ แต่ของเยอะมาก เยอะ เยอะ เยอะอยู่ โอ้ย นี่ก็จะมีแซลมอนด้วย นี่เดี๋ยวเราไปกินกัน ดีกว่า แกะเลยนะ อันนี้แกะไปแล้ว 2ชิ้นนี้แกะไปแล้ว กินที่ชามมันเลยแหละง่ายๆ ไม่ต้องล้างจาน กินง่ายๆเรียบๆนะคะ มา นั่ง นี่ อูนิ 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 ดูก่อน ว้าว เห็นไหม เห็นกันเปล่า มาเริ่มเลย โทรศัพท์เธอไปไหนแล้วอะ จะเอามาถ่ายอูนิ โทรศัพท์ไปไหนอะ เดี๋ยว โชว์อูนิก่อน
วันนี้สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งเราจะมากิน อูนินะครับหรือหอยเม่นนะครับเป็นส่วน
ข้าวอูนิ
อัณฑะนะครับ ฟังดูเหมือนไม่น่ากินแต่ว่ามันรสชาติดีนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นการกินอูนิครั้งแรกด้วยนะ ของพี่โหด
ของผมครับแต่ว่าผมที่ผมบอกว่า
นี่เคยกินแล้วแต่ว่า
รสชาติดีเพราะว่า
มันไม่ได้แน่นแบบเนี้ยเคยกินแบบร้านอื่นร้านที่ว่าเป็นร้านขายซูชิอ่ะมันน้อยมากหอยเม่นมันน้อยมากอันนี้เราไปซื้อมา ที่ห้าง อะไรนะ
ดองดองดงกินะครับสาขา2ตรงข้าม
ดอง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  แน่นมากฉ่ำมากบอกเลย
เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
เขาไม่ให้ถ่ายไงตอนอยู่ข้างในก็เลย
ใช่เราอยู่ข้างในเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ
ไม่ได้ถ่ายให้ดู งั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็มี อันนี้อะไรวะ
อันนี้เป็น มากุโร่นะครับ
คุโรมาคุโร
อันนี้เป็นส่วนของโอโทโร่ป่ะครับ ส่วนท้อง
น่าใช่ท้อง
เขาว่าอร่อยมากนะครับ
มีอยู่กี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 5 ชิ้นเท่าไหร่นะ
5 ชิ้นนะครับ ราคา 380 บาท
300 กว่าบาท ตกแล้วชิ้นเท่าไหร่ไม่รู้
ก็ค่อนข้างแพงนะครับ
อันนี้ก็เป็นการกินครั้งแรกด้วยนะอันนี้เราไม่เคยลอง
ใช่ใช่ใช่ครับส่วนใหญ่เราจะกินแต่ปลาทูทอดเนาะ
กินแต่ ปลาทูทอด อันนี้เรากินก็คือ
<laughs> โอ้วันนี้เรากินบ่อยมากตอนที่เราอยู่ LA นะครับ
มันบ่อยมาก ใช่
ไม่ใช่ลอสแอนเจลิสนะ เป็นร้อยเอ็ดนะ
อันนี้มื้อนี้ก็กินแล้วก็เว้นไปอีก3 เดือน4 เดือนเก็บตังค์ใหม่
ใช่ครับกิน ไม่ได้เว้นกิน3 เดือนนะ คือเราจะไม่ถ่ายอีก3
<laughs>
วันด้วย
เออ อันนี้
<laughs> หมายถึงว่าไม่ขับถ่ายแล้วครับ
เป็นไหนมาลองมีของเธอไปไหนละ
อัน
ฝาไปไหนอะ
ไม่อันนี้ใส่น้ำจิ้มนะครับ เราก็จะอันนี้เป็นถาดใส่น้ำจิ้ม
ฝาไปไหนอะ
ไม่เป็นไรใส่น้ำจิ้มเลยครับ
มันจะหก ฝาเนี่ยที่เธอแกะออกไปไหนอะ
ไม่มีครับ
อ้าวแล้วอ๋อมันเป็นซีนมาเหรอ
มันเป็นซีลครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่ารสชาติ
สวี
จะเป็นเหมือนที่ หลาย ๆ ท่านใน YouTube ลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันละลายในปากครับอย่างนี้ครับช่วงโอโทโร่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าชูโทโร่อันนี้น่าจะเป็นชูโทโร่นะครับ
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรอะ
กลิ่น เป็นปลาสดแต่กลิ่นไม่ได้แบบว่าเหม็นคาวมากนะครับ เพราะว่าเป็นปลาทะเลน้ำลึก
แล้วก็
ส่วนหอยเม่นเนี่ยที่ผมบอกว่า อร่อยอะผมยังไม่เคยกินนะครับ
มี
เพราะว่าผมเห็นในหลาย ๆ คลิปก็มีแต่คนบอกว่าอร่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ น้ำจิ้มมาผสมนะครับ แต่จริงๆอ่ะวิธีการกินนะครับ ของคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะกินเป็นวาซาบิสดนะครับ
อืม
มันจะเป็นเหมือนต้นวาซาบิสีเขียวๆนะครับ แต่จริงๆทุกคนก็น่าจะเคยเห็น เขาจะไม่ผสมอย่างนี้นะครับ เขาก็จะแบบว่ากินแยกๆกันนะ แต่เราอ่ะชอบแบบนี้ครับ
ใช่
ชอบแบบนี้ใช่ครับ
สะดวกแบบนี้
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเราจะ
ความชอบต่างกันครับ
กินก่อนชิ้นแรก
แต่เราก็แบบว่าแล้วแต่บุคคลนะครับ ชอบแบบไหนกินแบบไหน ลองดูนะครับ มันต้องขึ้นจมูกแน่ผมกลืนน้ำลายแล้วอะแบบ โอเคครับลองดูนะครับ
อือฮึ
ใส่ปากเลยครับ
จริงๆมันน่าจะ ซอสไม่มีช้อนเนาะ
ไม่เป็นไรครับเอาแบบว่าแตะๆเอาก็ได้เพราะว่าน้ำจิ้มพวกนี้ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับพวกวาซาบิอะไรพวกเนี้ย
ซอสใส่เนาะข้างหน้าด้วย
เดี๋ยวผมจะลองปลาแซลมอนนะครับต่อเลยนี่
อืม อ้าวกินพร้อมกันเลย
ชน
ชน
เชียร์เชียร์นี่ไม่ได้ด่าใครเชียร์ก็หมายถึงการชนแก้วในภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับกินอย่างนี้นะครับ อ้าว 1 2จัดไปครับ
อืม
ตรงๆเลย เยี่ยม
วันนี้
สดมากครับ
กิน กินได้กลิ่นของ หอยเม่นชัดเจนมากเพราะว่าถ้าไปกินที่ร้านซูชิคำหนึ่ง150 บาท หอยเม่นนิดเดียวไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรอันเนี้ยก็คือได้กลิ่นอ่ะ
ครับ ครับแต่ที่เราซื้อที่ดงกิเนี่ย
ไม่ ไม่กลมมัน
5 ชิ้น 499 บาทนะครับแต่ว่าหอยเม่นแบบเยอะมากนะครับ
อืม มาก
เขาให้เยอะจริงๆแล้วก็
ลองชิมแบบ
กลิ่นดีด้วยนะครับผมรสชาติก็ดีด้วยนะครับ
อืมไม่ขม
คราวนี้มา
เห็นบางคนเขาบอกมันจะขม
นี่นะครับ ชูโทโร่
อืมมันคือโล
ดูนะครับ จากปลามากุโร่หรือว่าปลาทะเลน้ำลึก
ใช่เขาบอกกินกับอันนี้ด้วย
หรือปลาทูน่าต้องกินกับนี่นะครับสาหร่ายนะครับผม แต่จริงว่าผมไม่ต้องกินกับสาหร่ายเพราะสาหร่ายผมก็มีเยอะอยู่แล้ว <laughs> ลองดูครับเป็นไงครับ
อืม เอาแบบฉ่ำๆเลยนะ
โอเคครับ 1 2เอ้า จวดเข้าไปนะครับเป็นไงครับ รู้สึกยังไงเอ่ย
อืม
อื้อนี่คืออะไร
อร่อย
โอ้เยี่ยมครับภาษาอร่อย
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
คำว่าอร่อยของญี่ปุ่นก็คือคำว่าอิชิตันนะครับเฮ้ย
อืม มัน
โออิชิครับ <laughs> โอเค
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวผมจะลอง
ลอง
อูนินะครับก็คือไข่หอยเม่นหรือว่าอันทะเขานะครับนี่นะครับ
อูนิ อ่ะ
นี่ครับ ได้กลิ่นทะเลเหมือนเราอยู่ในทะเลแล้วนะ
อืม
ก็ลองกินดูนะครับผมก็จะจิ้มจิ้มอย่างนี้นะครับ ผมชอบกินวาซาบินะมันทำให้แบบว่า
ซีด
ให้รู้สึกว่าสมองเราสดชื่นขึ้นเหมือนกับเราหายใจสะดวกขึ้นแล้วก็
อืม
เหมือนสมองเราโล่งอะครับนะ
อืม
1 2จวดครับผม
หิวมากต้องรีบกินเพราะนี่มันดึกแล้วนะสองทุ่มกว่าแล้ว สองทุ่มครึ่งอ่ะกินดึกไม่ดี ต้องรีบกิน เป็นไง
รับรู้รสชาติแห่งท้องทะเลแต่ว่า
ใช่เหรอ
มันจะมัน
มันกินทะเลมาเลย
ๆนุ่มๆแบบว่า
มันกินนี่ดีกว่า แซลมอน
จะว่าเหมือนเรากินแบบว่า ไขมันเนื้อสัตว์บนบกก็ไม่ใช่ครับมันจะดูละมุนกว่าครับ
อืม
มันจะรู้สึกละมุนกว่า แล้วก็ไม่คาวนะครับ เยี่ยม
ก็คือเส้นเนี้ยกี่บาทไม่รู้สามอย่าง
อันนี้ 499 บาทนะครับ
ตีซะ 500เนาะ
อันนี้ครับ
500 บาท
499 บาทครับ
อันนี้เท่าไหร่
380 บาทครับ
เป็นเท่าไหร่
อันนี้ก็เป็น580เอ้ย880 บาทนะครับ
แล้วก็อันนี้
ส่วนอันนี้ 170 บาทครับ
170ก็ตีสัก1,000เนาะ
1,000 กับอีก50 บาทเนาะ
1,000แต่ถ้าเราไปกิน
1,000กับ 50 บาท แต่เราไปกินร้านอาหารดังๆเนี่ย
ที่ไหนร้านญี่ปุ่นน่าจะ1,500 2,000 1,500
แบบว่าไม่ใช่แบบว่าร้านอาหารแบบว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
คำปะ
แบบว่าดังหรือไม่ดังอะไรเงี้ยแบบ ก็จะอาจจะแพงกว่านี้นะครับ แต่ที่เราซื้อมานี่ก็ถือว่ามัน ไม่แพงเกินไปแล้วก็ กลางๆครับ
จับแต่ต้องได้จับถึงได้ นี่
เป็นราคาที่ พวกเราจับต้องได้นะครับ
กินต่อ
แต่ว่าเราก็คงจะไม่จับต้องอีกประมาณ 2-3 เดือนนั่นแหละ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
ได้อะกินเลยกินจนหมดเนี่ยนั่ง
ไม่ครับ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วไงครับ เพราะว่าเอาแค่นี้ก่อน เพราะอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรากินด้วยกันนะครับ ร่วมทำคลิปกันครั้งแรก ก็ หวังว่าทุกท่านจะชอบในคลิปที่เราทำกันนะครับ ไม่มากก็น้อย ถ้าอะไรที่ว่าไม่ถูกต้องไม่ควร เราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอชิ
โอชิ ดีปาก กินเนี้ย ได้กรอบ อืม งา กรุบกรุบกรุบกริบ อร่อยอ่ะ
เยี่ยม
โชว์อีกรอบ ว้าว ชิมเลย
ขึ้นจมูกถึงสมองเลยครับ โอ้ สุดยอดนะครับ มัน อร่อยอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ อร่อยต่างจากเรากินเนื้อย่าง คอหมูย่าง หรือว่าเรากิน ลูกชิ้นปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยอะ หรือแม้กระทั่งจะกินพวก ยำพวกผัดกะเพราหรืออะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็กำลังกินสาหร่ายอร่อยมาก ได้ยินเสียงกันบ้างไม่รู้ แซลมอนสาหร่าย
อืม
อร่อยอร่อย
สาหร่ายนะครับ
ที่เขากินกันเขากินอย่างนี้นะเขาจะทำอย่างนี้ใส่ปากเนี้ยดำเขาก็ ลองดิลองดิ แล้วก็เอายัดเข้าไปเลย
โออิชิ
โอชิ
ไปก่อนนะครับ